เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากรังนกนะคะ ก็จะมีสบู่รังนกนะคะตัวนี้นะคะ ก็เป็นสบู่รังนกผสมน้ำแร่ของระนองนะคะ ซึ่งรังนกนี่ก็เป็นรังนกรังนกที่เราเลี้ยงเองในจังหวัดระนองนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนของเราเอง เดิมทีอะค่ะเราก็ทำคอนโดรังนกนะคะ เลี้ยงรังนกเพื่อที่จะนำขายกับประเทศจีนนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆที่มีการเลี้ยงรังนกนี่ก็ราคาก็สูงนะคะ ก็กิโลหนึ่งประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ เป็นอย่างต่ำสมัยนั้นนะคะ สิบ ปีที่แล้วอะค่ะ หลังจากนั้นก็มีผู้ประกอบการเนี่ยเลี้ยงรังนกมากขึ้นนะคะจำนวนรังผู้ประกอบการเยอะขึ้น ทำให้ราคาของรังนกอะตกลงนะคะ จากโล สี่หมื่น กว่าบาทก็ลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จน สองหมื่น กว่าหมื่นกว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นรังนกที่เกรดต่ำลงมาหน่อยตอนนี้ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีนะคะ สบู่รังนกของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมของรังนกนะคะ แล้วก็น้ำแร่ของจังหวัดระนอง เพราะเรามีจุดเด่นของจังหวัดระนองคือน้ำแร่ของเรานะคะ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมายเลยนะคะ ก็น้ำแร่นี่ก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราอ่อนเยาว์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะช่วยยับยั้ง ในส่วนการที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ และในตัวของรังนกเองก็จะมีไกลโคโปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ ช่วยในเรื่องของซ่อมแซมผิวพรรณเนี่ยมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรง จะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์นะคะที่ มีประโยชน์ต่อผิวของผู้ที่ใช้ เพราะว่ารังนกมีจุดเด่นอีกอย่างจะลดในเรื่องของการแพ้ง่าย เพราะว่ามีส่วนผสมที่ใกล้เคียงกับผิวของมนุษย์นะคะ ก็จะทำให้ใช้ในการทำความสะอาดอย่างเดียวแล้วเนี่ยยังไม่พอนะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษคือจะเป็นสิ่งที่บำรุงผิวไปด้วยในตัวเลยนะคะ บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้โลชั่น พอเราล้างหน้าหรือถูถูตัวเสร็จเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็นุ่ม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ มังคุดนะคะ ผสมกับน้ำแร่ระนอง ระนองเราเนี่ยก็เป็นเมืองที่เป็นเกษตรกรเยอะ แล้วก็มังคุดก็เป็น ผลิตผลทางการเกษตรที่มีเยอะ ช่วงที่รังมังคุดถูกมาก สามกิโลร้อยนี่ยังน้อยไปนะคะ กิโลละห้าบาท ใช่ เราก็เลยมาคิดว่าบ้านเราหรือว่าชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยก็มีการปลูกมังคุดเยอะ ถ้ามังคุดกิโลละห้าบาทนะจะทำยังไงให้แบบว่าได้ ไปต่อยอดยังไง หรือว่ามีการแปรรูปยังไงให้ได้มีคุณค่าหรือมีราคามากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าเอาสารสกัดจากมังคุดนะคะ จากการศึกษาเนี่ยมันจะ สารสกัดจากมังคุดเนี่ยค่ะจะ มีส่วนที่จะทำให้ลดการเกิดเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะลดการอักเสบ ถ้าเกิดคนที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยนะคะมังคุดตัวนี้ค่ะจะทำให้ลดการอักเสบของผิว ก็จะทำให้ไม่เกิดสิวนะคะ ผสมกับน้ำแร่ระนองอย่างที่บอกไปแล้วว่าน้ำแร่ของเราเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีอุดมด้วยแร่ธาตุมากมายนะคะทำให้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็ช่วยในการลดการ สลายตัวของคอลลาเจนนะคะก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นอันนี้ก็ทำไมถึงทำเป็นรูปซาลาเปาอันนี้ก็เป็นไอเดียของผู้ผลิตเองนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ยอยู่ตำบลปักจันอยู่ในตำบลมะมุค่ะซึ่งใกล้กับซาลาเปาทับหลีเวลาเราเห็นซาลาเปาเราจะนึกถึงความขาวใสหน้าจะอวบอิ่มเหมือนซาลาเปาถูกไหมคะในเมื่อถ้าเราใช้สบู่มังคุดผสมน้ำแร่จะทำให้หน้าขาวใสแล้วก็ชุ่มชื้นอิ่มเหมือนกับ ความขาวของซาลาเปาซึ่งแต่ก็เป็นผลิตก็รู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็ได้ความรู้มากเลยนะคะแล้วก็บางอย่างที่เราไม่เคยทราบเลยเราก็ได้มาทราบในงานนี้ว่าอ๋อของอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีการส่งเสริมให้เราเนี่ยต่อยอดในธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากคือเดิมตอนนี้ค่ะที่เราทำเองคิดเองเราก็ ใช้งบประมาณของตัวเองนะคะศึกษาเองแล้วก็ พอเราคิดได้คิดสูตรได้เราไปปรึกษาเภสัชกรในเรื่องของการคิดสูตรนะคะแล้วก็เราก็ หาโรงงานผลิตซึ่งต้นทุนในการผลิตนี่สูง ในการที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มตั้งแต่ คิดสูตรถูกไหมคะออกแบบกล่องสบู่ออกแบบโลโก้เมื่อเรามาอบรมในครั้งนี้จึงได้ทราบว่า อุตสาหกรรมเนี่ยมีการส่งเสริมในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตถ้ามีการอบรมครั้งต่อไปก็อยากจะให้อบรมต่อยอดในเรื่องของ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อค่ะ